เรือของผมล่มและผมถูกฉลามลักพาตัวไป ผมจึงมาเป็นครอบครัวฉลาม เพื่อใช้ชีวิตกับพวกมัน
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเรือเราเป็นอย่างนี้ ทุกคนครับ กัปตัน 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 อยู่ไหม เรือล่มเหรอ โอ้ยน้ำเข้าหมดเลยแฮะ เฮ้ย ฉลาม เฮ้ย เฮ้ย มีฉลามมา ฉลาม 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 ขึ้นก่อน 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 มีฉลามจริงไหมเนี่ย ฮึบ ก็ไม่มีนี่หว่า สงสัยตาฝาด เฮ้ย อ๋อ วาฬ โอ้ย นึกว่าฉลาม ทุกคนในเรือหายไปไหนกันหมดอะ เราออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า
เฮ้ยจับมันจับมัน
เฮ้ย เฮ้ย ฉลาม เฮ้ย ขึ้นมาได้ไงอะเฮ้ย
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ฮึบ
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
ใครจับตัวผมโอ้ย โอ้ย โอ้ย ผมขอโทษ ผมขอโทษ อะไร นี่
ตามฉันมาเร็วๆเร็วนี้
ตามมา เดี๋ยวครับ แป๊บนึง คือ โอ้ย ฉลามพูดได้
ไปตามตามตามเข้าไป
เร็วเอ้ยอย่าหนีดิ
เอ้ย เอ้ยหนีก่อน
ตามฉันมาดิ
จะหนีไปไหนอ่ะ
ไม่เอ้ยเอ้ย
จะหนีไปไหน
เขาเก็บขึ้นบนบกได้
หนีไปไหน
ฉลามขึ้นบนบก เฮ้ย
หนีไปไหนไป
โอ้
จับตัวมันไป
ไป ขอทำ
โอ้ยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย อะไร
มา
แป๊บนึงคุณจะไม่ฆ่าผมใช่ไหม
ตามฉันมาเดี๋ยวนี้ ไม่ฆ่าแต่ถ้าหนีอ่ะฆ่าแน่
ไม่ไม่ค่ะ ไปไป
อะไรเนี่ยเฮ้ยฉลามโอ้ยผมหายใจไม่ออกคุณว้าหายใจไม่ออก
เฮ้ยรีบขึ้นมาเดี๋ยววะ
อ๋อเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่เฮ้ยคนเฮ้ย
อะไรตกใจอะไรก็แปลงร่างเป็นคนได้ไงใช่ไหม
ฉลามแปลงร่างเป็นคน what
ได้
มันผิดเหรอก็พวกเราเป็นร่างเป็นคนได้นี่
คุณทำเรือผมพังเหรอคุณทำเรือผมล่มเหรอเรือมันพังหมดเลยเห็นไหมน้ำเข้าหมดเลย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เรือมันล่มเองฉันช่วยชีวิตนายเนี่ย
เรือคุณอ่ะ เออใช่
แล้วคนในเรือหายไปไหนหมดคุณจะบอกนะคุณกิน
เออ
ก็ตอนตื่นตอนพวกเราไปสำรวจก็เห็นแค่นายคนเดียว
เออที่จริงฉันแค่ชิมพวกมันไปนิดหน่อย
ไม่เชื่อ ฮะคุณกินไปใช่ไหมกี่คน
อะ
แค่ชิมแค่ชิม
นายไม่แบ่งเราเลยอะ
แค่ชิมแต่คนหาย
ไม่แบ่งกันเลยอะ
คุณกินเหรอ
ก็แค่ชิมขาไปนิดหน่อยอ่ะคนละข้าง
หรือนายอยากจะโดนน่ะล่ะ
มันมีจริงเหรอครับคนที่แปลงร่างเป็นฉลามอ่ะไหนคุณ
อ่ะผมไม่เชื่อ
เอ้ยโอ้ยแล้วคุณอยู่เป็นบกได้เหรอเฮ้ย
ใช่ฉันอยู่บนบกได้ฮึบ
กลับร่างเป็นร่างเดิมเถอะผมไม่อยาก เอางี้คุณจับผมมาทำไมไปแล้ว
ฮะเอ้ย
พวกเราไม่ได้จับนายพวกเราให้ช่วยมา
กลับมาก่อนนะเว้ย
โอ้
นี่กลับมาก่อน
เอาล่ะนั้นเดี๋ยวฉันจะพาทัวร์บ้านของฉันก่อนแล้วกัน
นี่คือบ้าน
ใช่
ใช่
ไหนทัวร์อะไรครับ
ก็เป็นถ้ำ
ใช่ทำแค่นี้ละ
นี่ควรปล่อยผมไปเถอะผมอยากอยู่คนเดียว
ไม่ปล่อยฉันจะเอานายมาอยู่ด้วยไม่งั้นนายก็จะไปบอกคนอื่นว่าฉลามสามารถแปลงร่างเป็นคนได้
เอาผมก็บอกสิทำไม
เฮ้ยถ้ามันเป็นความลับขั้นสุดยอดของเหล่าฉลามนะรู้ไหมเอาล่ะในตอนนี้นายเป็นครอบครัวของเราแล้วฉันจะสอนวิธีการกิน
ฮะหยุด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 ผมเป็นครอบครัวกับคุณตอนไหน
ตอนนี้ไง
ไม่เป็น
ใช่
เป็น
ไม่เป็น
งั้นกินมันเลยแล้วกัน
นายจะเป็นดีๆไหม ไป
เฮ้ยเป็น
กินมัน
ขึ้นเขาขา
แล้วครับ เป็นแล้วครับให้ผม
เอาล่ะ งั้นฉันจะมาสอนวิธีการกินนะก็คือเดี๋ยวฉันจะพาไปที่สุสานเรือที่สุสานเรือมันจะมีพวกปลาเล็กปลาน้อยอ่ะเราก็จะไปกินมันไง
ปลาตัวเล็กครับโอ
ใช่
ใช่
เคครับผมกินได้ใช่ไหม
กินได้สิไป
อยากกินปลาย่างครับ
ไม่ต้อง
เอาคุณพาผมไปไหนเนี่ย
ปลาไปสุสานเรือไง
ครับแป๊บนึงครับคุณผมหายใจไม่ค่อยออกจะตายแล้วคนเฮ้ย หายใจแทบไม่ทัน
แล้วก็หายใจก่อนก็หายใจก่อนก็หายใจก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวต่อไปนี้นายจะไม่สามารถหายใจบนบกได้
หา อะไรอ่ะอ๋อ
ไปเร็ว
ครับ
ไปแล้วเราขับรถไปที่สุสานเรือ
เฮ้ยนี่เหรอสุสานเรือ เฮ้ยคุณนี่มันตัวอะไรอ่ะ
ฮะว่าเพื่อนฉันเองอ่ะ
แล้วไหนปลา
ฉันเพิ่งกินไปอ่ะเมื่อเช้านี้มันน่าจะมี
นี่ไงหมึก
ฉันกินโว้ย
โอ้โหโอ้โหผมอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมตัวอะไรเต็มเลยเนี่ยฮะเอ้คุณ
ฮะ
ไหนปลา
นั่นสิฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนี่ย
เอ้าปกติคุณกินอะไร
ก็กินปลาแต่วันนี้มันไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะหรือว่าคุณจะกินคนแทน
เอ้ยก็น่าสนใจ
อย่าทำร้ายผมผมไม่เกี่ยวนะแล้วคุณกินพวกปลาตัวใหญ่ไม่ได้เนี่ยวาเนี่ยกินไม่ได้หรอ
ฉันจะกินมันยังไงเนี่ยตัวมันใหญ่กว่าฉันอีก
แน่คุณปลาตัวอะไรเงี้ยน่ากินมันปลาเป้า
อร่อยจัง
เอ้ยมาตกปลาแถวนี้ดีกว่า
เอ๊ะ ทุกคนเสียง
เออ
โอ้โห
คน เฮ้ย
ปลาเต็มเลยน่าตกปลามากเลยโอ้โห
เฮ้ยเสียงคน เออนั่นไง
คุณครับมีชาวประมง
เออเราสะกดรอยตามมันไปไหม
อืมเฮ้ยตรงนี้น้ำลึกพอดีเลยตกปลาตรงนี้ดีกว่าขอให้ปลาติดเร็วๆนะ
เราจะสะกดรอยตามเขากัน
คุณจะตามชาวประมงไปทำไมอะ
ก็ฉันรู้ว่ามันน่าจะมีของแน่ๆ
แล้วคุณจะทำอะไรกับเขา
โอ้โห
ก็อาจจะกินเขามั้ง
เอ้าจะไปกินทำไม
หยอกเราจะเขาพวกชาวประมงอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าที่ไหนมันมีของอ่ะ
โอเค
มีพวกปลา
ครับ
อุ้ยได้ปลาอีกแล้วเจ๋ง
โอ้โห ชาวประมงเฮ้ย ดำน้ำไปหาดีไหมเนี่ยคุณครับผมไปหาเขาได้ไหม
เอ้ยอย่า
ทำไมอ่ะ
แล้วเขาก็ฆ่าเราหรอก
เอ้าเขาฆ่าคุณแต่เขาไม่ฆ่าผม
แหม
เขาอยู่ไหนครับตามเขาไปเนาะอ้าวฉลามพ้วกคนเราตามมานานแล้วนะครับ
โอ ตกปลามาได้เยอะเลยกลับบ้านดีกว่า
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อุ้ยตรงนี้เป็นเกาะเลยเหรอเนี่ย
ได้ปลาซะเยอะเลยวันนี้
เอ๊ะ โอ้เขาไปไหนแล้ววะคุณครับเราทำไงดี
เออน่าจะขึ้นบกไปแล้วอ่ะ
คุณเราทำไงดี
อืฉันว่านะเราไปกินคนดีไหมหรือแทนที่จะกินปลาหรือว่าเราจะกินทั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
สองเลย
ก็น่าสน
เฮ้ย
เนื้อคนก็อร่อยเนื้อปลาก็อร่อย
เฮ้ยไปดีกว่า ไหนๆเราก็มาตรงนี้แล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าหนีซะเลย
เอาไงดีอะ
เออตรงนี้ เฮ้ยโลมาเฮ้ยโลมาลงไป เฮ้ย โลมาลงไปสิ มาตรงนี้ทั้งทีแปลว่าต้องมีคนขอความช่วยเหลือจากคนดีกว่ามีใครอยู่ไหมครับคุณ
ฮะ ทำไมครับ
คุณ
ว่าไงครับ
<laughs> ผมช่วยผมด้วยครับ
ทำไมครับ เป็นไรมาครับเป็นไรมาครับคุณ
คือแต่คุณต้องระวังตัวอย่างนึงนะเดี๋ยวมันจะมีฉลามมาฆ่าคุณครับ
ฮะแล้วมันจะมีฉลามมาฆ่าผมได้ไง
เอ้าก็ผมคุยกับฉลามอ่ะ
ฮะแล้วคนอะไรมันจะไปคุยกับฉลามได้คุณบ้าปะเนี่ย
โอ๊ยคุณอย่าตีผมจริงๆคุณไม่เชื่อหรอเฮ้ยตรงนี้มีคน
ไม่เชื่อแล้วคนที่ไหนจะไปคุยกับฉลาม
คน ครับ
ฮะฮะฮะ
คุณรีบหนีเร็วเดี๋ยวจะมีฉลามมาฆ่าคุณครับ
ฮะฉลามจะมาฆ่าได้ไง
เออใช่ไหมใครมันจะไปเชื่อ
ก็ ผมคุยกับฉลามมา
ไม่เชื่อ
เออ คุยกับฉลาม
อ้าวไม่มีใครเชื่อเลยเหรอ
ผมจะไปตกปลาต่อแล้วนะคุณอย่าทำให้ผมเสียเวลา
เอ้ยคุณไม่เชื่อผมจริงๆหรอ
จะไปเชื่อได้ยังไง
โอ้แล้วใครจะไปคุยกับฉลามได้อะคุณ
ก็ผมนี่ไงผมคุยกับฉลาม
ใช่ไหม ถ้าคุณคุยได้ผมก็ต้องคุยได้สิ
โอเค
โอ้ยอะไรวะนี่พวกคนจะชิลไปเลยนะมันจะมี
โอ้มันไม่มีอะไรหรอกคุณ
เฮ้ ยคุณ
เฮ้ยอะไรแปลกๆวะ
เฮ้ย
เอ้ย
เห็นไหม
อะไร
เฮ้ย
เห็นคีบปะ
แวบๆอะไรแวบๆเห็นคุณ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย ฉลามคุณหนีแล้วคุณหนีเฮ้ยคุณเฮ้ยฉลามขึ้นบกได้อ้าว
เฮ้ย
นั่นน่ะ
กินมันกินมันกินมัน
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามัน
เดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ยอร่อยจังเลย
นั่นนะสิ
กินไหมกินไหมเดี๋ยวแบ่งขา
กินแม่นี่มีปลาหลายตัวเลยนะ
คุณฆ่าคนเหรอ
อ่าฉันให้ขา
นี่อ่ะฉันให้ปลาอ่ะ
โอ้อันนี้ขาใครครับ
ขาคนเมื่อกี้ไง
หาคนเมื่อกี้ไง
เหลืออีกคนนึงนี่หว่าเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ
เฮ้ย
เออไป
นี่พวกคุณอย่าเพิ่งไปไหน
เออจะทำไงดีเนี่ย
ทำไมตรงนี้ไม่เห็นเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ย เสียงใครเดี๋ยว
เออ
คน
เออ เออ
ใจเย็นคุณ ผมบอกเลยว่ามันมีฉลามทำไมคุณไม่เชื่อ
ฮะ ครับ โอ้ผมก็นึกว่าคุณพูดเล่น
พูดเล่นอะไรไม่ใช่เรื่องพูดเล่นไหมความเป็นความตายคุณ
โอ้แล้วไอ้นี่อีกคนไปไหนแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ตลก อ๋อเพื่อนคุณเหรอ
ใช่
ขาเพื่อนคุณครับ
<laughs>
ฉลามกาล่าเป็นคนคุณเห็นไหม
มันแปลงร่างเป็นคนได้ด้วยเหรอ
จริง
เออ
คุณไม่เชื่อเหรอ
แล้วผมต้องทำไงเนี่ยผมไม่อยากตายอะ
โอ้
เฮ้ยแป๊บนึงครับผมไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยนั่นไงคุณมีคนสองคนเห็นไหม
อืมคนอยู่ไหนวะ
จะมาฆ่าผมไหมเนี่ย
เห็นปะ
คนนั้นครับ
ไม่เจอว่ะ
แล้วมันไม่ฆ่าคุณเหรอ
เป็นฉลามครับสองคนนั้นครับเป็นฉลามคุณดู
ไปไปเรากลับกันดีกว่าว่ะ
หาเจอปะ วันนี้อุตส่าห์อย่างน้อยก็ได้เนื้อ
แล้วเขาไม่ฆ่าคุณเหรอ
น่ะ
ปลามาจบกันดีกว่าไป
เฮ้ยแปลงร่างได้ด้วย
ใช่ไงคุณน่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วคุณผมบอกเลยว่าคุณจะแปลร่างเป็นฉลามได้ตอนนี้คุณไปตกปลาใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาว่ายน้ำตามคุณมาตลอดทางเลย
ตลอดทาง
เพื่อนคุณตายเพราะคุณนั่นแหละ
อ้าวแล้วผมผิดอะไรอะคุณนั่นแหละ
อะไรผมบอกแล้ว
คุณนั่นแหละพาฉลามมา
ไม่ผมบอกแล้วว่ามันจะมีฉลามคุณไม่ยอมเชื่อเอง
คุณนั่นแหละพาฉลามมาผมไม่ยอมอะ
ไม่แต่คุณก็ฟังผมสิจะต่อยไหม
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
อ่ะ เอาต่อยไหมอ่ะฮะคุณไม่เอาดีกว่าครับแล้วขาเพื่อนคุณอยู่ไหน
มาดิ ขาเพื่อนผมอยู่นี่ครับ
เอามาครับผมจะกิน
อ๋อกินด้วยเหรอ
ผมจะกินขาเพื่อนคุณเอ๊ะ
โอ้โฮ
ว่าแต่ผมก็เป็นอิสระเลยดิคืออยากจะบอกว่าผมโดนฉลามจับตัวมาครับ
แล้วคุณก็พาฉลามมากินเพื่อนผม
ไม่แต่ฉลามมันไม่ฆ่าผมครับ คุณผมเอาไงต่อดีคือผมไม่มีที่ไปแล้วว่าเรือผมล่ม
อ่ะไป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 อยู่กับผมก็ได้ไปบ้านหลังนู้นอ่ะ
จริงเหรอเย่
ใช่ใช่อยู่ได้ไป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 
ในที่สุด ผมว่าอยู่กับคุณดีกว่าอยู่กับฉลามครับ
เออไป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 มีปลาให้กินทุกวันอ่ะ
โอเค ไหนมีปลาให้กินไหมครับอยากกินปลาจัง
เออปลาเหมือนจะหมดอ่ะต้องออกไปตกปลานะ
เอ้าไหนครับ
ไปไปตรงนี้เน่าหมดแล้วไปไปตกใหม่ดีกว่า
ผมกลัวฉลามอ่ะคุณฉลามมันจะมาอีกไหม
โอ้ไม่มีหรอกมั้ง
คุณตกปลาคุณเคยเจอฉลามบ้างไหมครับ
มันมีคุณนี่ ยังไม่เคยนะครับ
นอกจากเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครั้งแรกเลยเพิ่งเจอฉลามปกติเจอแต่ปลาวาฬนี่ตกแถวนี้ก็ได้
คุณครับแต่ แถวนี้เหรอ
แถวนี้ก็ไม่ได้แย่นะ
คุณครับแล้วปลาไหน
เฮ้ยอะไรแวบๆคุณเห็นไหม
เฮ้ยคุณครับคุณครับซ้ายมือครับคุณ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉลามไหมเนี่ย
เฮ้ยไปเร็ว ไป ไป
ไปไปวะ
โอ้ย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 
เฮ้ยมันตีผมเฮ้ยเรือแตกว่ะ ทำไง
คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉลามอย่า
โอ้
กินมันกินมัน
คุณช่วยด้วยดิ
เอามันเอามัน
พวกคุณอย่าเพิ่งฆ่าเขาพวกคุณ
อ้า
งำ
คน
โอ้มันกัดนิ้วเท้าผมอ้า
อร่อยจังเลย ไปนายกลับขอบคุณที่รอให้
ไปละ
กลับดีกว่าเราเฮ้ยอะไรเนี่ยชาวประมงตายไป2 คนแล้วทำไมเขาไม่ฆ่าเราให้ไปดีกว่าไปดีกว่า
เอ้ย
เฮ้ยฮะ
ทำไมถึงไม่กลับ
ผม
กลับเร็ว
มาเลย
ช่วยด้วย
กลับบ้านกลับบ้าน